สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมไปวัดชัยมงคลนะครับอยู่ที่ถนนเจริญประเทศอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นกำแพง นะครับเป็นกำแพงครับก่อนจะไปสู่วัดชัยมงคล ก็จะเป็นกำแพงแบบนี้นะครับแล้วก็มาถึงวัดชัยมงคลแล้วครับนี่ เฮาสิเห็นก็คือศาลาการประเรียนใหญ่ บ่แม่นโรงแรมเด้อครับนี่เป็นวัด นะครับ ศาลาใหญ่อีหลีครับพี่น้อง กำแพงนี่เป็นอิฐแดงสมัยโบราณนะครับ คงสิเฮ็ดมานานแล้วครับสำหรับกำแพงนี้ คงจะทำมานานแล้วนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงประตูเข้าวัด ครับยังบ่ทันได้ฮอดประตูเข้าวัดนะครับผม วัดชัยมงคลนี้นะครับอยู่ ติดกับถนน เจริญประเทศนะครับอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดที่ใหญ่มีโบราณวัตถุดูสิครับนี่ ประตูโขงอลังการใหญ่มากนะครับ เพิ่นบ่ได้บูรณะเพิ่นปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับ
เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่ง
ที่เห็นเห็นนั้นเป็นศาลาการประเรียน มีทั้งหมดสามชั้นสี่ชั้นพุ่นล่ะครับพี่น้อง ทั้งชั้นบน
มาเย็นๆพระคุณเจ้าท่านก็ ทำความสะอาดวัดนะ
พระสงฆ์กำลังปัดกวาดนะครับลานวัดนะครับเพราะว่า ตอนเย็นๆนะครับผมไปฮอดก็เย็นแล้วครับ
สวยงามมากเลย
ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับเพิ่นก็ปัดกวาดแดดก็กำลังออกแบบแรงๆเลยนะครับแดดแก่อยู่
วัดนี้ก็โอเคนะครับ
<laughs> เพราะมันกำลังออกออกตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะเว้าผิด <laughs> อ้าวเที่ยวไปดูไปนะครับสบายใจก็พอ นำท่านมาวัดวาอารามมากราบพระกราบเจ้า ดูวัดดูวาจิตใจก็จะปลอดโปร่งแจ่มใส
ภาคเหนือแต่ละวัดจะมีพระเจดีย์หรือพระธาตุนะครับ
นะครับอันนี้เป็นพระธาตุ สีทองคำเหลืองอร่ามนะครับเป็นพระเจดีย์สวยงามมากบูรณะใหม่
นี่เป็นสีทองเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยนะครับ
ก็อยู่ด้านหลังของพระวิหารสำหรับพระวิหารนั้นนะครับ ก็ ยังไม่ได้เดินไปดูนะครับ ก็เราก็ถ่ายทำเอาอยู่ด้านหลังของเจดีย์เสียก่อนนะครับผม นู่นเห็นแล้วนะครับเห็นหลังคาพระวิหารนะครับปกติก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับวัด
อืม ลุงฟังสวดมนต์ตัวไหนใจเยือกเย็นดีด้วยนี่
ที่ภาคเหนือก็จะมีพระวิหารแล้วก็พระเจดีย์อยู่ด้านหลังของพระวิหาร
<laughs> คนใจบุญธรรมะธรรมโม
โอ้มี
ตอนนี้อ่าอ่า
อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับแสดงว่าบูรณะปฏิสังขรณ์
วิหารหลังนู้นกำลังซ่อมแซมนะครับ นี่เป็นพระธาตุสวยงามนะครับสีทองเหลืองอร่าม
พระวิหารนะครับ ก็เห็นเขาทำ กำลังบูรณะนะครับ คงจะทำสีทำอะไรให้สวยงามนะครับ
เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ
คงไม่ได้เห็นพระวิหารที่ สวยสดงดงามเป็น ลายของลานานะครับ เพราะว่าช่างปรับปรุงซ่อมแซมนะครับผม อันนี้เป็นหออีกอย่างหนึ่งครับ
ไม้สักนะครับ
เป็นหอประชุมหรือหอฉันยังไม่ทราบ นะครับ เป็นไม้สัก
กำลังซ่อมแซมวิหาร
แล้วก็มาอยู่ด้านหน้าของพระวิหารจริงๆด้วยนะครับ
กำลังซ่อมแซมวิหาร
มีการซ่อมแซม ทำให้สวยสงสัยจะทำสีทำอะไรใหม่ให้สวยงามนะครับ
ซ่อมแซมวิหาร
มีพระสงฆ์ยืนดูด้วย ช่างก็นู่นครับ พากันทำงาน
นะครับติดกับแม่น้ำปิงนะครับ
เดินไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังของวัดนี่ก็จะเป็นแม่น้ำ
ติดกับแม่น้ำปิง
ปิงนะครับ มีศาลาริมแม่น้ำด้วยนะครับผม ย่างไปจักหน่อยหนึ่งกสิพ่อนะครับ ซุ้มขาวๆนะครับ ที่เพิ่นสร้างไว้เป็นศาลาสีขาวแล้วก็อย่างยิ่งเป็นอาสมหรือว่า เป็นสถานที่คนสักการะบูชานะครับป้ายเขียนบอกว่าปู่โชคปู่ชัย
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่านะครับ ปู่โชคปู่ชัยนะครับ
นะครับ มีรูปของผู้ชายชราสอง
โชคปู่ชัยเอ้ยให้ลูกให้หลาน
คนอยู่ใน
มีความสุขความเจริญเด้อขอเป็นคนดี
อาสมแห่งนี้นะครับ บอกว่าปู่โชคปู่ชัยก็แสดงว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ควรนับถือไปขอลาภกับปู่โชคปู่ชัยนะครับ
บำรุงพระพุทธศาสนา
เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆดูชมวัด